ปิดปิดปุ่มโฮม iPhone ทำได้ง่ายๆ ทำไงมาดูกันครับ เริ่มแรกนะครับ ให้ทุกท่านเนี่ยเข้าไปที่การตั้งค่านะครับของ iPhone เนาะ แล้วหลังจากนั้นครับให้เลื่อนลงมาข้างล่างครับ หาตรงเมนูที่เขียนว่าการช่วยการเข้าถึงครับ และกดจิ้มไปได้เลย แล้วหลังจากนั้นเลื่อนลงมาข้างล่างครับ จิ้มไปที่ปุ่มลัดการช่วยการเข้าถึงครับ แล้วหลังจากนั้นเลื่อนลงมาข้างล่างครับ ติ๊กตรงที่ AssistiveTouch นะฮะ ให้ขึ้นเครื่องหมายถูกด้านหน้านะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับ ให้ทุกท่านนะฮะ กดปุ่ม Home 3 ครั้งติดต่อกันนะ 1 2 3 นั่นแหละครับ ปุ่ม Home ที่หน้าจอก็จะหายไปนั่นเองนะครับ แล้วส่วนถ้าสมมุติว่าต้องการจะให้ปุ่ม Home กลับมาล่ะครับทำไง เช่นเดิมนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราออกไปข้างหน้าเลยนะครับ เข้าไปที่การตั้งค่าเช่นเดิมครับ แล้วหลังจากนั้นเลื่อนลงมาดูที่การช่วยการเข้าถึงเหมือนเดิมครับ เลื่อนลงมาข้างล่างครับ ปุ่มลัดการช่วยการเข้าถึงครับ แล้วก็เลื่อนลงมาล่างสุดครับ ถ้าหากว่า AssistiveTouch นะฮะยังไม่ติ๊กถูกนะครับ เราก็ให้เราติ๊กถูกก่อนนะครับ แล้วหลังจากนั้นกดปุ่ม Home 3 ครั้งติดต่อกันครับ 1 2 3 ปุ๊บ นี่ฮะ ปุ่ม Home ก็จะมาแล้วนั่นเองนะครับผม นะฮะ หวังว่าจะมีประโยชน์และก็ช่วยเหลือเพื่อนๆได้นะครับ หากว่าคลิปนี้ถูกใจนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดติดตาม และกดกระดิ่งด้วยนะครับผมเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปนั่นเองนะครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ